ไม่เขา
เอาพี่ฮาให้พี่ฝึกก่อน
mini heart หน่อยค่ะเออวันนี้วันใหม่มาเล่นของเล่นนะคะ
บ๊ายบายดิ บ๊ายบายเลยลูก
วันนี้มีของเล่นอะไรบ้าง
ได้ดิ
อ่าได้สิ
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆให้
ปิ๊บ
ไหนวันใหม่อ่า
ปิ๊บ
ใส่ให้ตรงๆเลยนะ
ปิ๊บไป ปิ๊บไป
เออ
นั่ง
ไหนเย่
ไง
ไหนโอเคให้พี่ฟุกหน่อยค่ะ
ไง
ได้เลยค่ะวันนี้ใส่ชุดสวยเลยนะจะไปไหนเหรอ ไปทำงานกับหมาม่าใช่ไหมวันเนี้ย
พวกเขา
ไม่ดู อันไหน F อันไหน F ลูก
F ไหน F ไหนให้พี่ฝึกดูไหนตัวไหน F
เบ
F
เบ
ใช่เปล่าอันไหน
เบเอา
N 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 N
O
ไม่เขา
P
ไม่
อ่าอ่า
P Q R S ไหนตัวไหนตัว S ลูก
เอาง่วงแล้วเหรอลูก ยิ้มหวานดิ
ยิ้มหวานให้พี่ฝึกยังอะ
อ่าอ่า
เออแปดโลเก้า
เบ เอาปูเอาเบหน่อยเบเอา
ได้ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะนั่ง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 อ่ะ ง่วง